สวัสดีครับ พบกับ Witcherii Magic of Scent วันนี้เราจะมารีวิวน้ำหอมใหม่แกะกล่องกันเลยนะครับ เป็นน้ำหอมที่ผมเพิ่งได้มาเลยตัวนี้ จริงๆน้ำหอมตัวนี้เนี่ยออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าเนื่องจากความเป็นกลิ่นยอดฮิตของมันเนี่ยก็อดไม่ได้ที่จะไปซื้อมาลองนะฮะ นั่นก็คือตัวนี้ YSL Y Yves Saint Laurent Y Eau de Parfum นะครับ กลิ่นจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลย เอาละนะครับ เรามาดูกันว่าเจ้าตัว YSL Yves Saint Laurent Y Eau de Parfum ตัวนี้กลิ่นมันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นให้ดูแพ็กเกจก่อนเนาะ ก็ถ้าเป็นของแท้ก็จะมีการซีลมาเป็นอย่างดีนะครับ มีบาร์โค้ด มีด้านหลังจะอาจจะมีตัวสติกเกอร์ภาษาไทยนะครับ อันนี้คือซื้อมาจากช็อป ที่ เมกะบางนานะครับ เป็นช็อปของ Yves Saint Laurent เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยปริมาณ สุทธิ หกสิบมิลลิลิตร นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะซีลไปพร้อมๆกันเลย ขออนุญาตใช้มีดในการแกะนะครับ เมื่อแกะซีลออกแล้วนะครับ เราก็จะได้กล่องแบบนี้นะ ด้านหน้านะครับจะเป็นลักษณะนี้ก็คือตัวกล่องก็จะมีความเงานะครับ ประมาณหนึ่ง เนาะ ส่วนสีสันก็จะประมาณนี้ เนื่องจากมือถือที่ใช้อัด กล้องที่ใช้อัด เป็นการ mirror นะครับ เพราะฉะนั้นตัวอักษรอาจจะอ่านไม่ออก แต่มันก็จะเป็นชื่อของ Yves Saint Laurent นะครับ แล้วก็มีตัว YSL เป็น background แล้วก็มีตัว Y สีเงินอยู่ด้านหน้าครับ กล่องจะเป็นสีน้ำเงินเข้มเนาะ เป็น เป็น dark dark gray blue นะครับ ส่วนตัวผิวของกล่องนะฮะ มันก็จะมีลวดลายของมันเป็นลักษณะเป็น ลายลึกลงไปเป็นจุดๆๆๆๆนะครับ ด้านหนึ่งมีบาร์โค้ดเป็นแบบนี้นะฮะ ด้านหลังก็จะมีพวก cushion นะครับ เป็นคำเตือนการใช้งาน แล้วก็มีบาร์โค้ดหลัก นะครับ ถ้าซื้อจากช็อปก็อาจจะมีชื่อช็อปตรงนี้นะครับ หรือผมไม่แน่ใจว่าถ้าซื้อจากที่อื่นเนาะ มันจะมีบอกไหม ตรงนี้มันจะเขียนว่า วาย เอส แอล บิวตี้ ดอท คอม ด้านบนด้านฝาของกล่องนะครับ มีลักษณะพิเศษนิดนึงนะฮะ ก็จะเป็นแบบเป็นการปั๊มลายลึกลงไปเป็น YSL เป็นโลโก้ของเขา เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูข้างในกันเลยครับ แกะออกมาแล้วก็จะมีตัว ตัวรองนะครับ ตัวขวดน้ำหอมอีกชั้นหนึ่ง มีช่องให้ดึงขึ้นมาง่ายๆเลยนะ อ่านี่คือเจ้าตัว YSL เพจของเราในวันนี้นะครับ ลักษณะขวดก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่คือขนาด หกสิบมิลลิลิตร เนาะ ฝาด้านบน จะเป็นสีเงินนะครับ แล้วก็มีการปั๊มลายนูน อ่าไม่ใช่ลายนูน เป็นลายลึกลงไปนะครับ เป็น YSL แต่อันนี้แสงมันน่าจะไม่ได้นะ แล้วก็ตรงนี้จะมี texture นะครับ พื้นผิวก็จะเป็นลวดลายเดียวกันกับตรงผิวกล่องนะ เป็นจุดๆๆเนาะ เหมือนกับเป็นลายกันลื่นหน่อยๆนะครับ ตรงนี้เป็นแถบ เอ่อเหมือนกับเป็นแถบพลาสติกแต่เป็นสีบรอนซ์นะครับ แล้วก็มี แล้วก็มียิปแซงโรฮองนะครับ แล้วก็มีลักษณะตัว Y ที่ข้างขวดนะครับ ถ้าเป็นตัว อี ดี พี เนี่ย สีของขวดแล้วก็สีของตัวน้ำหอมที่มองเข้าไปเนี่ยมันจะทึบนะครับ มันจะเข้มกว่าตัว อี ดี ที มากนะครับ จะแยกออกจากกันชัดเจนเลย นะ ด้านล่างจะมีสติกเกอร์เหมือนคล้ายๆกับสแตมป์นะครับ ติดอยู่ด้วย เอาละครับ เดี๋ยวเรามา test กันเลย เดี๋ยวลองเปิดดมจากฝาก่อน อันนี้ดมแบบอ่อนๆเลยนะ ที่มันแบบยังติดอยู่ที่ฝานะครับ ปกติ บางยี่ห้อมันก็จะไม่มีกลิ่นติดฝาเลย แต่ส่วนใหญ่จะมีนะครับ พอดมอย่างนี้เนี่ย มันเหมือนกลิ่นปลายๆของมันจางๆของมันเนี่ยมันมีความหวานอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองฉีดดูเนาะ เอาสักสองสเปรย์ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู top note ของเขากัน โอ้กลิ่นแรกเลยนะฮะ คือ มี กลิ่นโปร่งๆนะครับ แต่ความหวานเนี่ยแหลมออกมาจากตอนที่เป็น top เลยนะ ส่วนผสมของเจ้าตัว YSL ตัวนี้เนี่ย <coughs> อันนี้เช็คจาก Fragrantica นะครับ ก็ ตัว top ของเขาจริงๆแล้วเป็น เบอร์กามอต นะครับ แอปเปิลเขียวแล้วก็ขิงนะ อันนี้มันจะมีความซ่าของขิงอยู่นิดเดียวเองฮะ แต่ว่าความหวานของแอปเปิลเขียวเนี่ยมาค่อนข้างแหลมนะครับ ส่วนตัวที่เป็น citrus จริงๆก็เป็นเบอร์กามอตนะครับที่ให้กลิ่นโปร่งๆคือตัวมะกรูดนะครับ สำหรับเจ้าตัว YSL Y EDP เนี่ยก็เป็นน้ำหอม ผู้ชายนะครับ กลิ่นตัว top ๆเลย ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยูนิเซ็กซ์ไหม แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นน้ำหอมที่ผู้ชายใช้กันครับ กลิ่นแรกเลยที่ที่เผยออกมาเนี่ย มันให้ character ของ ผู้ชายที่เนียบหน่อยๆ แต่ว่ามีความหวานปนอยู่ลึกๆนะครับ แล้วก็มีความสดชื่น มีความสดชื่นของ น่าจะเป็นตัว citrus แล้วก็ตัวขิงเนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวเรามาดม middle note กันนะครับ จริงๆหอมมากนะกลิ่นโดยรวม แล้วมันก็มีแอบมีกลิ่นของแบบ fresh fresh นะครับสะอาดสะอาดหน่อยๆ เหมือนกับ ปนๆกับกลิ่นของคนที่เหมือน อาบน้ำมาใหม่ๆอ่ะแต่มัน เอ่อ character กลิ่นเนี้ยมันมีอยู่ค่อนข้างจะน้อยนะครับไม่ได้ชัด นะครับถ้าเทียบกับตัว Dior Sauvage ตัวนั้นนี่คือ ความ fresh ชัดมากนะแต่อันนี้เนี่ย ความหวานเนี่ย คงอยู่ที่ top note ค่อนข้างจะชัด ตอนนี้ middle note ของเขาเนี่ย ได้เป็น look แบบ look โทนน้ำเงินน่ะ คือ เบาๆโปร่งๆแต่หอมนะครับขรึมนิดๆนะเป็นความเนียบที่อยู่ในกลิ่นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในส่วนผสม หลักๆของเขาในตัว ในตัว middle note ก็จะเป็น juniper berry นะครับ นอกจากตัว juniper berry แล้วนะครับในตัว middle note ของเขาเนี่ยส่วนผสมที่ ที่ว่าไว้นะในเว็บ Fragrantica นะครับก็จะมีต้นเซจกับตัว geranium นะครับ ตอนนี้ base note เริ่มเผยแล้วนะครับ มาดม base note ของเขากัน ตัว base note เนี่ย ในส่วนผสมหลักที่ว่าไว้นะฮะก็จะมีตัวหญ้าแฝกนะครับ เมล็ดสน อำพันของไม้นะครับ tonka bean นะ ความหวานที่ทิ้งอยู่ตรง base note เนี่ยน่าจะมาจากตัว tonka bean มากกว่านะครับ เพราะว่าน้ำหอมส่วนใหญ่ที่มีความหวานอยู่ตอนท้ายๆเนาะก็จะมาจากเมล็ด tonka bean นี่แหละนะครับส่วน ความเป็น woody ของเขาไม่ชัดเลยนะครับ จริงๆกลิ่นนี้ถือว่าเป็นกลิ่นเนียบๆแต่หวานนะครับแล้วก็สดชื่นเหมือนคนที่แบบ สะอาดได้ลุคที่สะอาดหวานสดชื่นแต่เนียบนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับ ผู้ชายสไตล์เนียบนะ วัยรุ่นหน่อยๆไม่ถึงกับ เข้มมากขรึมมากนะครับแต่มีความเนียบอยู่ในทีนะครับแล้วก็มีความหวานแอบเซ็กซี่นะฮะแอบแบบ อยากทำให้ สาวๆสนใจนะครับก็ ไปโดนกันได้ครับสำหรับขวดนี้เนี่ยหกสิบมิลลิลิตร ส่วนราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับหรืออาจจะ สี่พัน นะครับก็ ลองไปเช็คราคากันดูนะครับทั้งในช็อปแล้วก็ที่ต่างๆนะครับก็สามารถจับจองได้แต่ถ้าเป็นหนึ่งร้อยมิลลิลิตร เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย นะครับ พบกับ Witcherii The Magic of Scent ได้ในคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเป็นกำลังใจให้ Witcherii ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ